วันนี้เรามาทำดอกไม้กันนะคะ จะเป็น3สี จะมี3แถว 1 2 3 นี่นะคะ จะได้ดอกประมาณนี้ อันนี้เป็นด้านหลัง เนี่ยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะ สีนี่เลือกตามที่เราต้องการเลยนะคะ เข็มที่ใช้วันนี้หนูใช้เข็มเบอร์ 3/0 ค่ะ เริ่มฉาก คล้องไหมพรมเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ ทำการล็อกห่วงด้วยโซ่1หลังจากนั้นทำโซ่อีก2 ทำพอ1คอลงไปในห่วงนะคะ 11 ครั้ง พอเรารวมกับโซ่ หลักแรกมันก็จะได้ในห่วงนี้ค่ะ ทั้งหมด 12 ครั้ง ตอนนี้นะคะ หนูก็ทำพอ1คอ 11 ครั้งแล้ว นี่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 หลังจากนั้นเราก็จะเอามารอหอ กับโซ่หลักแรกค่ะ รอหอลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ทำโซ่1ตัดไหม แล้วก็ดึงตรงกลางเนี่ยค่ะ ให้มาติดกัน นี่นะคะ ค่อยๆดึงนะ จับไว้ดีๆ อันนี้นะคะ เราก็จะได้สีแรกแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำสีที่2เราจะต่อไหม วิธีต่อง่ายๆก็คือเราทำเป็นโซ่ก่อน มันจะไม่หลุดด้วย นะคะ ทำเป็นโซ่1แบบนี้ หลังจากนั้น เราก็คล้องลงไปค่ะ นี่นะคะ คล้องลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่เอาใหม่ นี่นะคะ คล้องไปในช่องระหว่าง เนี่ยค่ะ ในแต่ละช่องเนี้ยเราจะทำ คอทอ2ครั้งในช่องระหว่างแถวแบบนี้นะคะ ช่องระหว่างหลักของพอ1คอเนี่ย แบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ตรงนี้เราทำรอหอลงไปใช่ไหม แล้วมันก็มีช่องแบบนี้ แล้วดึง แล้วก็ เข้ามาแบบนี้ ทำโซ่1 แล้วก็ทำพอ1คอ โซ่1เสร็จแล้วเราก็ทำคอทอค่ะ จิ้มฟัก ลงไปในหลักเดิมเนี่ย2ครั้ง หลังจากนั้นเราก็ข้าม แล้วก็มาในช่องถัดไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำคอทอ2ครั้ง เราก็ข้ามแล้วก็มาทำคอทอค่ะในช่อง มันเป็นช่องระหว่างคอพอ1คอของแถวแรกนะ นี่ค่ะ นี่นะคะดูให้ได้เป็นแบบนี้ จะทำแบบนี้ค่ะไปจนจบแถวเลย นี่นะคะ ตอนนี้ก็ถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ นี่นะคะมันจะเป็นช่อง ระหว่างแต่ละหลัก เป็นคอทอ2ครั้ง หลังจากนั้นเราคล้อง ไปที่หลักแรก ทำลอหอแล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดไหม โซ่1นี่เป็นการล็อก ไม่ให้ชิ้นงานเราหลุดง่าย นี่นะคะ แล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ละ หลังจากนั้นเราจะทำ เป็นส่วนของกลีบดอก ก็ ทำเป็นโซ่1นี่นะคะเป็นห่วงแบบนี้ แล้วเราก็แทงลงไป ตรงหลักที่เราจบงานนะคะ นี่นะคะ แทงลงไปตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงตัวโซ่เนี่ยขึ้นมา พอได้แบบนี้แล้วเราทำโซ่2แล้วก็พอ1คอ1ครั้งนะคะลงไปในหลักเดิม แล้วก็ทำพอ1คอ1ครั้งไปในหลักถัดไป พอ1คอ เมื่อกี้เราได้พอ1คอไป2ครั้งแล้วนะคะ หลักแรกมันอยู่ตรงที่เราเริ่มต้นโซ่ แล้วก็พอ1คอ1ครั้งบนหลักถัดไป ตรงนี้มันจะมีพอ1คอค่ะทั้งหมด4หลัก ได้ไป2หลักแล้วนะ หลักที่3พอ1คอ บนหลักถัดไปนะคะ หลักที่4โซ่2แล้วก็ลอหอค่ะลงไป บนหลักเดิม หลักเดิมที่มันเป็นคอทอหลักที่4อะค่ะ พอ1คอหลักที่4อะ นี่นะคะมันก็จะได้แบบนี้ มันก็จะเป็นตรงนี้เป็นโซ่2แล้วก็พอ1คอในหลักเดียวกับโซ่2เนี่ยค่ะ1ครั้ง แล้วหลักถัดไปก็เป็นพอ1คอ1ครั้งพอ1คอ1ครั้งพอ1คออีก1ครั้ง นี่นะคะก็เป็นพอ1คอ1 2 3 4พอหลักที่4เสร็จแล้ว เราก็ทำโซ่2แล้วก็ทำลอหอค่ะ ลงไปในพอ1คอหลักที่4นี้ด้วยกลีบของเราก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย พอกลีบต่อไปเราก็ทำลอหอในช่องถัดไป ในหลักถัดไปนะคะ ลอหอ โซ่2พอ1คอในหลักเดิม1ครั้ง พอ1คอในหลักถัดไป1ครั้ง พอ1คอบนหลักถัดไปอีก1ครั้ง แล้วก็พอ1คอ บนหลักถัดไป อันนี้เป็นหลักที่4แล้วนะนี่นะคะ แล้วก็โซ่2ลอหอลงไปในหลักของพอ1คอหลักที่4อะค่ะ นี่ กลีบต่อไปก็เหมือนเดิม แทงลงไปในช่องถัดไป กลีบต่อไปนะคะแทงลงไปลอหอในช่องถัดไป แล้วก็โซ่2พอ1คอ1ครั้งในช่องเดิมอะค่ะที่เป็นช่องโซ่ อันนี้เราก็นับเป็นพอ1คอหลักแรก พอ1คอหลักที่2พอ1คอหลักที่3พอ1คอหลักที่4นี่นะคะ แล้วก็โซ่2ลอหอลงไปบนหลักเดิม นี่ค่ะ กลีบดอกของเราทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำให้จบแถวเลย ตอนนี้ถักจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ นี่นะคะโซ่2แล้วก็พอ1คอ1ครั้งลงไปในโซ่ เดิมแล้วก็หลักถัดไปก็เป็นพอ1คอ1ครั้ง หลักถัดไปพอ1คอ1ครั้งหลักถัดไปเป็นพอ1คอ1ครั้ง พอ1คอจะนับทั้งหมด1 2 3 4เป็นพอ1คอ4หลัก เสร็จแล้วก็โซ่2แล้วก็รอหอลงไปในหลักเดิม อันนี้เราจบกลีบสุดท้ายแล้ว แล้วก็ทำโซ่1ล็อกงานเลยค่ะ ตัดไหม นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบดอกแบบนี้ ที่เหลือก็ดึงจัดระเบียบเขาให้สวยงาม นี่ค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหมนะคะ เก็บปลายไหม ซ่อนปลายเข้าไปด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆดึง อาจจะยากนิดนึงตอนเก็บงาน นี่นะคะ เก็บถ้ายังโผล่อยู่เราก็ตัดออกเลย นี่ค่ะ ที่ด้านนี้ก็ตัดเหมือนกัน เก็บซ่อนปลายไหมเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ มาดูดอกสำเร็จกันว่าขนาดเท่าไหร่ ประมาณ 5.5 เซนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้น่ารักน่ารักไว้ตกแต่งชิ้นงานแล้ว นี่นะคะ ก็จะได้ดอกแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ